หลังจากที่ทางคุณแพรวพราวนะคะได้ออกมาไลฟ์สดเมื่อวานนี้เนาะว่าประเด็นดราม่ากันที่มันมีมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะจนตอนนี้นะครบรอบประมาณ1ปีแล้วนะคะทุกคนเรื่องมันเกิดเนี่ยตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนาะที่มีเรื่องว่าบอสบิ๊กแล้วก็ทางบอสแพรวนะคะเหมือนว่ามีการ จะแยกกันอยู่ประมาณนี้เนาะหรือว่าเลิกลากันไปนะคะเกิดปัญหาทางด้านครอบครัวแล้วก็เป็นเรื่องของคนสองคนมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแต่ก่อนหน้านี้คือมันเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งตอนนี้มันเดินทางมา1ปีแล้วสำหรับเรื่องนี้มันยังไม่จบสักทีค่ะดราม่ามันก็ไม่หยุดไม่หย่อนทางฝั่งผู้หญิงนะคะหรือว่าทางฝั่งแม่แพรวเนี่ยก็ถูกด่าอย่างฉ่ำแล้วก็ถูกด่ามาตลอด1ปีเต็มๆนะคะมีหลายเพจอวตารหลายๆเพจก็เอาไปโพสต์ไปแฉไปด่าเยอะมากๆเนาะจนวันนี้ทนไม่ไหวค่ะจนได้ออกมาปกป้องตัวเองนะคะได้มาไลฟ์สดเคลียร์ปัญหาทุกๆอย่างตั้งแต่จุดแรกนะคะก็คือวันที่ตัดสินใจแยกกันอยู่เนี่ยค่ะมันเกิดมาจากอะไรถึงได้ตัดสินใจทำแบบนั้นแล้วเรื่องที่บอสแพรวเนี่ยค่ะมีใจให้คนอื่นเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะคะบอสแพรวก็ได้พูดมาหมดทุกอย่างแล้วทุกคนสามารถย้อนไปดูคลิปได้นะคะจินเองก็ได้เปิดให้ดูไปแล้วเนาะในคลิปล่าสุดที่ผ่านมานี่เองนะคะแล้วอีกอย่างเมื่อผ่านการไลฟ์สดเคลียร์ใจปัญหาทุกๆอย่างเสร็จแล้วเนี่ยนะคะทางแฟนคลับแฟนเพลงศิลปินเยอะแยะมากมายต่างก็มาให้กำลังใจทางแม่แพรวนะคะทางแม่แพรวเองเนี่ยก็เคยพูดไว้นะคะว่าไม่เคยพูดกับใครเลยสำหรับเรื่องนี้ไม่เคยพูดกับใครเป็นการส่วนตัวศิลปินท่านไหนก็ตามเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะหรือครูบาอาจารย์อะไรก็ตามแต่ไม่เคยทักไปคุยส่วนตัวแต่ศิลปินคนอื่นๆหรือท่านใดที่เข้ามาให้กำลังใจก็ตามแต่เขาไม่เคยที่จะออกไปพูดนะคะหรือคุยเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟังเลยค่ะแต่แฟนคลับแฟนเพลงก็มาให้กำลังใจเองนะคะหรือศิลปินเพื่อนสนิทมิตรสหายอย่างเงี้ยค่ะก็มาให้กำลังใจเองเนาะ ครั้งนี้นะคะก็จะมีทางคุณบอยศิริชัยค่ะแล้วก็ทางบอสนกพงศกรนะคะมาให้กำลังใจแม่แพรวนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็คือบอสบอยเนี่ยค่ะก็บอกว่า กำลังใจเด้อเพื่อนขอให้มันผ่านไปแล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาฉันพิมพ์หาเธอตลอดห่วงเสมอกินข้าวแซ่บๆนอนหลายๆลุยใส่งานพลังล้นๆเด้อรัก ฮักแพงเด้อเธอดูแลสุขภาพนางงานเยอะๆปังๆอันนี้แม่แพรวก็ตอบไปเนาะ แล้วบอสตุ๊กนะคะก็ให้กำลังใจเช่นเดียวกันบอกว่ามีการโทรหานะคะแม่แพรวอาจจะไม่ได้รับนะคะบอกว่าโทรหาให้กำลังใจซื่อๆบ่มีหยังดอกย้ายสู้ๆ โทรหาพี่ยุ้ยและ take care เด้อบอสนูน้ำว่างๆจังคุยกันสิโทรไปเล่นน้ำไหมนี่นะคะบอสนกก็ให้กำลังใจเช่นเดียวกันนะคะก็คือมีบอสนุฝากให้กำลังใจเหมือนกันเนาะอันนี้ก็เป็นทางบอสบอยแล้วก็ทางบอสนกนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจทางแม่แพรวอันนี้เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะยังไม่รวมอื่นๆที่ศิลปินหลายคนก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจทางแม่แพรวเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่างานนี้พอแม่แพรวออกมาเปิดใจพูดหลายๆอย่างเนาะทำให้หลายๆคนเข้าใจหัวอกคนเป็นผู้หญิงแล้วก็ มีลูกที่ต้องเลี้ยงลูกมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ต้องเจออะไรมาบ้าง ตั้งแต่ตั้งท้องคลอดออกมาอะไรประมาณนี้เนาะแม่แพรวคือเล่าหมดทุกวินาทีที่มันผ่านมา ความรู้สึกเนี่ยมันเริ่มแตกหักตั้งแต่ตอนไหน มันเริ่มถูกแล้วเลยความรู้สึกตั้งแต่ตอนไหนแม่แพรวออกมาพูดหมดเลยนะคะ ครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางผู้จัดการตุ๊กติ๊กน้อยนะคะ น้องเพลงพิมรดา คุณวุฒิสลาวุฒิเสียงกังวานก็มาให้กำลังใจเช่นเดียวกันนะคะบอสบอยบอสนก คุณยุ้ยนะคะโอ้โหหลายคนศิลปินมากมายหลายตามมาให้กำลังใจเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์นะคะจากทางศิลปินหลายๆคนแล้วก็แฟนคลับหลายๆท่านที่มาคอมเมนต์กันบ้างค่ะว่ามีใครให้กำลังใจกันอย่างไงเนาะ อ่ะ บอสนกนะคะก็บอกว่ารักเด้อเอื้อยรักทั้งสองคือเกาอยากให้ทุกอย่างจบไปด้วยดีผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอให้เวลาผ่านไปเร็วๆครับบอสบอยก็บอกว่ารักษาสุขภาพด้วยนะครับงานเยอะๆมีผลงานดีๆถูกใจแฟนคลับสนับสนุนยิ่งๆขึ้นไป ผู้จัดการตุ๊กติ๊กหน่อยก็ว่าส่งกำลังใจให้ทุกอย่างจบลงไปได้ด้วยดีด้วยหนู แล้วก็มีหลายๆคนคอมเมนต์นะคะบางท่านนะคะบอกว่ากำลังใจด้วยครับพี่แพ้วผมเชื่อทุกคำพูดผมก็รู้อยู่แล้วว่าอะไร เป็นอะไรติดตามมาตลอดแค่พูดเยอะไม่ได้อีกอย่างถ้าเราพูดปุ๊บมันจะมีการทะเลาะถกเถียงระหว่าง FC การผิดพลาดทุกคนย่อมผิดพลาดได้ผมได้แต่ให้กำลังใจถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันผมชอบความเป็นบ้านๆการทำงานขยันกินอะไรง่ายๆไม่ใช้ชีวิตหรูหราอยู่แบบง่ายๆของพี่แพรวมานานมากๆจะอะไรก็ตามผู้หญิงทุกคนแมนพอที่จะเงียบจนถึงที่สุด มันก็หนักพอที่จะรับแต่ถ้าโดน แล้วไม่หยุดมันก็ถึงเวลาที่พี่แพรวต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้างเพราะที่ผ่านมามันก็หนักเกินพอ จะยังไงก็ยังอยู่เป็นกำลังใจให้พี่แพรวตลอดไปครับผมจะหนักเบาพี่ก็สู้ๆนะครับให้เรื่องนี้มันจบลงและผ่านไปได้ด้วยดีครับ นี่นะคะแม่แพรวเองก็ได้กำลังใจจากแฟนคลับเยอะค่ะรวมถึงศิลปินรุ่นพี่นะคะเพื่อนๆเยอะแยะมากมายนะคะครั้งนี้นะคะถือว่ามีคนเห็นอกเห็นใจแม่แพรวกันเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่แพรวด้วยแล้วกันนะคะเชื่อว่าเรื่องนี้มันต้องผ่านไปได้ด้วยดีเนาะหลังจากที่แม่แพรวนะคะเรียกได้ว่าก็เงียบมานานพอสมควรเนาะพอที่จะรับรู้อะไรหลาย พอที่จะรับรู้อะไรหลายๆอย่างไม่ค่อยตอบโต้นะคะแรกๆเนี่ยเจอด่าเจอมรสุมเยอะแยะแต่แม่แพรวเนี่ยเลือกที่จะหลีกเลี่ยงออกมาพูดบ้างแต่ไม่ได้พูดขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้พูดทั้งหมดนะคะวันนี้1ปีเต็มๆแล้วมันยังไม่จบสักทีค่ะดราม่าที่อาจจะขึ้นลงขึ้นลงตามสถานการณ์เนี่ยค่ะจนแม่แพรวเนี่ยบางทีมันรับเข้ามาเยอะโดนหนักๆมันรับไม่ไหวนะคะจนออกมาพูดเพื่อปกป้องตัวเองแล้วก็ลูกๆค่ะเพราะว่าโตขึ้นลูกๆก็ต้องมีคำถามนะคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นในโซเชียลคนนั้นก็ด่าแม่คนนี้ก็ด่าพ่อคนนั้นคนนี้ด่ากันอ่ะมันก็ต้องเกิดคำถามค่ะสุดท้ายก็ต้องออกมาพูดอยู่ดีนะคะแม่แพรวจึงตัดสินใจได้ออกมาพูดแล้วก็ชี้แจงอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อวานนี้นะคะคือชี้แจงไปแล้วทั้งหมดเนาะ ก็น่าจะทราบกันดีแล้วค่ะว่าเกิดจากอะไรนะคะ เรื่องราวมันเป็นมาทั้งหมดเนาะแต่สุดท้ายเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคน เราก็ควรที่จะให้กำลังใจแล้วก็ หยุดที่จะดราม่านะคะด่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งสักทีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็มี FC ที่รักนะคะแล้วก็ support มาโดยตลอด ถ้า FC ท่านไหนรักทางบอสแพรวนะคะก็ให้กำลังใจแล้วก็ support กันต่อไปเนาะไม่อยากจะให้ด่าฝั่งนู้นนะคะแม่แพรวก็พูดอยู่นะคะว่าอยากให้จบเรื่องนี้สักที FC ก็ไม่อยากให้ไปด่ากันอีกแล้วนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยค่ะทางบอสแพรวนะคะก็บอกว่า ยอมรับทุกอย่างที่ตัวเองเนี่ยเคยผิดพลาดก็มีนะคะ แต่ใช่ว่าตัวเองผิดพลาดคนเดียวเนาะคนอื่นก็มีผิดพลาดเหมือนกัน เราทั้งเจ็บทั้งจุกแล้วก็สั่นไปทั้งตัวจนได้ออกมาพูดแบบนี้ มันไม่ไหวจริงๆนะคะ น้ำตาของลูกผู้หญิงไหลออกมาอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม หัวอกคนเป็นแม่ลูกสองเนาะที่ต้องเลี้ยงลูกมาหนักพอสมควรแล้วต้องเจอกับเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่มันบั่นทอนจิตใจนะคะ น่าจะทราบกันดีค่ะไม่อยากจะพูดเลยนะคะ ครั้งนี้เนาะให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะ ที่ออกมาพูดแบบนี้ ที่แม่แพรวออกมาพูดแบบนี้ก็ไม่อยากให้ไปด่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ อยากให้ FC หยุดค่ะ แล้วก็ support ศิลปินที่รักก็พอนะคะ หยุดพูดถึงเรื่องนี้สักทีอ่ะแม่แพรวนะคะ บอกว่าเคลียร์ใจทุกอย่างแล้วแหละ จะจบไม่จบไม่รู้นะคะ คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าแม่แพรวก็อยากให้จบเนาะ เอาเป็นว่าฝากให้กำลังใจแล้วก็ support ฝากติดตามผลงานกันต่อไปแล้วกันนะคะ ทางบอสบิ๊กเองก็ผลงานเยอะเช่นเดียวกันงานปังนะคะ งานดีเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีผลงานโดดเด่นแล้วก็มีไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ถือว่าขอชื่นชมในเรื่องการทำงาน แล้วก็ ศิลปินทุกๆท่านถือว่าเก่งทุกคนเลยนะคะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนาะแล้วก็ทางฝั่งแม่แพรวตอนนี้ก็เริ่มปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างแล้วเนาะเพราะว่าเริ่มมีพระเอกลิเกเข้ามานะคะคิวงานก็เยอะขึ้นนะคะ แฟนคลับก็จิ้นเยอะขึ้นตอนนี้นะคะ ก็เหมือนว่าจะเริ่มเรียนรู้กับทางพระเอกซันด้วยนะคะเหมือนจะมีชีวิตใหม่ ก็ให้กำลังใจแม่แพรวแล้วก็ support แบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะจินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ